โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เพิ่งตื่นนะครับ ดูหน้าตาของผม โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับทุกคน ตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงกว่าๆนะครับทุกคน อาบน้ำก็ยังนะครับทุกคน แต่ว่าละหมาดอะไรนะครับ ก็ละหมาดเสร็จแล้วนะครับผมเนาะ ดูสภาพหน้าตาของเรา โอ้ ที่ตายังมีอีก โอ้ย วันนี้ก็เป็นวันที่เราจะต้องไปเรียนนะครับ แต่เราก็ต้องอาบน้ำก่อน หลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จก็ลุยไปเรียน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเจอกันที่เรียนแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมก็พูดอะไรไม่รู้ อ่า เดี๋ยวเราไปอาบน้ำกัน เดี๋ยวมาเจอกัน โอเคตอนนี้เราก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ดู นี่ โอเค เดี๋ยวเราเดินไปหาแสงนิดนึงนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นี่ เป็นไง เออ หน้าอ้วนจัดเลย เราว่าเดินไปหาเพื่อนดีกว่า เนาะ ตอนนี้เพื่อนก็กำลังแต่งตัวอยู่นะครับ ด้านในนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปหาเพื่อนแล้วกันในเมื่อเราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับผม เสียงรถข้างห้องนะครับผม ไปเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ธรรมดาเพื่อนเรา ด่าด่า อะไร
ไอ้
เราไม่ได้ถ่ายกล้องหลังให้ดูที เออ ถ่ายกล้องหน้าอย่างเดียว นี่ นี่เพื่อนเราแต่งตัวเสร็จแล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทำไมวันนี้ใส่ชุดสีฟ้า
เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่วันเรียนตึกครุศาสตร์ครับแต่อย่าไปบอกใครนะครับ
อ่า มีแต่เราคนเดียวนะครับ ที่ใส่ชุดนักศึกษานะครับ คนนี้ก็อีกคนนึง นี่ เอ้ยเอ้ยเจอความหล่ออย่างเดียว ไอ้เหี้ย โอเค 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 โอเคนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราก็รอเพื่อนก่อนนะครับผม สงสารเพื่อนตอนนี้ก็แต่งตัวอยู่ เดี๋ยวใส่ชุดไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราก็มาเจอกันอีกทีนะครับผม ตอนที่เราพร้อมที่จะไปนะครับ แต่วันนี้เราก็โชว์แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนนี่ แต่งตัวนะครับ ก็ได้เท่านี้นะครับผม นี่อ๋อแล้วก็อีกอย่างนึงนะครับ อ่า ทุกคนก็แปลกใจนะครับ เพราะว่าเราตัดทรงใหม่นะครับ ทุกคนดู ทรงใหม่ของเรานะครับ มันดูอะไรไม่รู้อ่ะ แต่มันก็เท่แบบเท่เหมือนเดิมแหละเนาะแต่หน้าของเราจะอ้วนๆนิดนึง ประมาณนั้นแหละ เออ สั่งเลยส่งใหม่ โอเคงั้นเราก็ รอให้เพื่อนของเรานะครับแต่งตัวให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันแต่เดียวนะครับทุกคนเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะครับทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะครับพร้อมทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนนี่ บางจงบางจางที่ไม่ได้อยู่ในกล้องเมื่อกี้นะครับผมนี่ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เออนี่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 รอกันท่านนั่งเลยไป เอารองเท้าอยู่ไหนวะ
เยอะสุด
เดี๋ยวเอารองเท้าแป๊บนึง
ใส่ซิอะไรวะ
โอ้ย เอ้ยรองเท้า รองเท้า ใส่รองเท้าใส่รองเท้าก่อน
กาแฟ ฮะ
อ๋อ ใบสามใบสาม
ซื้อซูเปอร์ฮีเตอร์
ไม่กูหยอกเอง บ่ายโมงครึ่ง โอเคนะครับผม นี่ ตอนนี้นะครับพวกเราก็พร้อมทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปอะไรนะครับผมมาตอบหน่อยเพื่อน
จะรู้ไหม
อ๋อผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับทุกคนเราจะมาดูนะครับว่าหนึ่งวันของผมนะครับผมทำอะไรบ้างนะครับที่มหาลัยนะครับ
อ๋อคือแสดงว่า
อ่า
ทำคลิปชีวิตประจำวันของตัวเองอ๋อโอเคโอเค
นั่นแหละอ่าประมาณนั้นแหละผมโอเคงั้นเราก็เดินทางไปที่มหา
วิทยาลัย
กันเลย
ราชภัฏภูเก็ตอ่าไม่ใช่
เออ โอเคงั้นก็เดินทางไปกันเลย Let's go ไปจ้างไปด้วย โอเค แล้วก็ถึงแล้วนะครับที่มหาลัยนะครับผมดูดูดูอ่าตอนนี้ก็กำลังเดินที่จะไปที่ตึก เอส ที นะครับเอ้ยว่าไงเพื่อน ซึ่งตึก เอส ที นี้นะครับก็จะเป็นตึกของวิทย์นะครับทุกคน นี่แล้วกำลังเดินนะครับผมดูเพื่อนของเรา ด้านหน้าสองคนนะครับเดินที่จะไปเรียนนะครับผมเออ แต่วันนี้นะครับเพื่อนเราไม่มีใครที่อยากจะขึ้นลิฟต์นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าคนเต็มหรือเปล่า
กำลังกายออกกำลังกายเช้าเช้า
ออกกำลังกาย ชั้นเท่าไหร่เราจะขึ้นไหนชั้นเท่าไหร่
ชั้นสาม
ชั้นสามหรอ ชิวๆชั้นสามเนาะใช่ไหม
ใกล้
ชั้นสามของเรา เดินขึ้นบันไดครับผม <laughs> ไปชั้นเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ชั้นสอง
โอ้ชั้นสองนะครับผมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวก็เห็นแหละไปบังเพื่อนอยู่นี่อยู่ชั้นสองอยู่นะครับส่วนเรานะครับก็เรียนชั้นสามนะครับเดี๋ยวเราเดินไปหาที่กระจกแล้วกัน นี่เป็นไง สีชมสีชมพู เออไม่ธรรมดา <laughs> เพื่อนเรายังหัวเราะเลย มาเซลฟี่ของเรานะครับสีชมพู เดินเดินเดินขึ้นบันไดไป ฟัง พยายามเท่เลยรองเท้าอ่ะ
ธรรมดา
รองเท้าอะไรอ่ะ อะ ไม่ไม่เราไม่ถึงว่ารองเท้าชื่ออะไรวะ Adidas All Superstar นะครับผม อ่ะ ตอนนี้เขาก็เรียนแล้วนะครับทุกคนวันนี้เราเรียนแบบรวมเลยนะครับทุกคน ตอนเราอาจจะพูดต่อไม่ได้นะครับเสียงมันจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ เราทำบรรยากาศในนี้นะครับผม
นะครับ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันไปด้านหน้ากัน
อย่างน้อยก็ในกรณีของ
ไปด้านหน้าสุดเลย
หรือการคุ้มครองให้สามารถยื่นอุทธรณ์ได้เลยมันจะเห็นว่า
คนเยอะแล้วนะครับผมทุกคน
ที่อยู่ในรัฐแล้วก็ต้องทุ่มเททำงานเพื่อทำนั่นจะเห็นว่าชนชั้นล่าง
เยอะเยอะเยอะมากๆนี่แหละวันนี้นะครับเราก็มาเรียน
ในยุคเรเนซองส์ชนชั้นล่างจะไม่ได้สิทธิว่าเป็นพลเมืองนะครับเพราะว่าชนชั้นสูงที่มีการศึกษาเท่านั้น
พลเมืองคืออะไรนะครับ แจงแจงเพื่อนเรา
ต่อมาพอถึงยุคสมัยใหม่
นี่ เล่นเกมอะไรวะ
ยุคปัจจุบันของเรานะครับเมื่อมาถึงยุคสมัยใหม่เนี่ยนักคิดคนสำคัญ
เรียนอยู่ไม่ได้นะครับเล่นเกมนะครับทุกคนเรียนไม่ได้นะครับ ดูเราเรานี่
ที่วางรากฐานของความหมายของพลเมืองใหม่เอาไว้เนี่ยก็คือจอห์น
เออเบะเบะนี่แหละเขาเรียกว่า
ล็อกซึ่งเราเรียกว่านักคิดกลุ่มสัญญาประชาคมเพียงแต่ว่าก่อน
นะครับเดี๋ยวเราก็ไปกินข้าวต่อนะครับผมหลังจากที่เราเรียนเสร็จเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดู
ใครก็ได้
ใช่ไหม
ไป
เราไปกินข้าวอาหารเช้า
ข้าวอาหารเช้า
อ๋อสิบโมงแล้วเหรอสิบโมงแล้วเหรออ๋อนี่นี่นี่
อาหารเช้าที่แปลว่าอาหารเที่ยงของพวกเรา
นั่นแหละ
อาหารเที่ยงที่เป็นอาหารเช้า
เออ
ใช่แต่ถ้าอาหารเช้าก็แปลว่าอาหารค่ำ
นู่น โอเคเอายังขาตั้งจัง
กาตั้งกาตั้งกาตั้ง
เออโอเคงั้นเราก็
บ๊ายบายนะครับ
เออจะบายบายแล้วไง
แล้วเราเจอกันโรงอาหาร
มา let's go เราก็ไปที่
โรงอาหาร
โรงอาหารนี่นะครับ
อ่านั่นแหละไปเลยนี่เราก็ถึงแล้วนะครับที่โรงอาหารนะครับผมนี่เดินไปไหนเดินไปไหนเดินไปไหน
เดินไปกินอาหารเม็ดครับ
อาหารไปนะครับส่วนคุณอ่ะ ส่วนคุณเดินไปไหน
ผมไปกินขนม
เออกินขนมจีน <laughs> ขนมจีนที่ว่าคือ คืออะไร
ข้าวนี่แหละ
เออข้าวนี่แหละโอเคเดี๋ยวตอนนี้ข้าวที่เราไปซื้อมานะครับก็ได้แล้วนะครับผมอะไรยิ้มไรยิ้มไร <laughs> วันนี้นะครับเราก็มากินข้าวนะข้าวมันไก่นะครับผมเนี่ย โอ้ เยอะเลยนะครับทุกคนในเนี่ยเราซื้อนะครับหมดไปก็เท่าไหร่วะ เออ เท่าไหร่วะอ๋อสี่สิบบาทเออนั่นแหละ ดูดูดู น่ากินจังเลยนะครับทุกคน นี่ นี่ก่อนกินนะครับเราก็ต่ออ่านก่อนนะครับนะ อืม อร่อย อร่อยมากนะครับทุกคน ดู ข้าวมันไก่นะครับ เอามานี่ แตงกวาแตงกวานี่นี่นี่อืม อืม เยี่ยมเลย เรามาดูเพื่อนเรากินต่อนะครับผมดูเรากินอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ อืม ข้าวอะไรอ่ะ
ข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่ครับ เนี่ยของคุณของคุณ
นะ
ข้าวอะไร
เป็นต้มยำครับ
ต้มยำกับ
สักอย่างหนึ่งผมลืมชื่อ
อ้าวลืมชื่อไม่รู้เหมือนกันนะครับ ส่วนนู้นดูสองคนครับเอ้าปิดหน้าด้วยโอ้ย เอ้ยกดไลค์ เอ้ยอัปนานนี่
กดดิสไลค์
โชว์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 กินข้าวกับอะไร ดูดูกินข้าวกับอะไร
อย่าที่กูอาย
อ้าวอย่าดีกว่าอายเขาไม่รู้นะครับผมกินข้าวกับอะไร
เขาบอกเขาชื่อไอ
อ่าเขาชื่อไอนะครับผมเขาไม่ได้ชื่ออัปนานแล้วชื่อไอ เปลี่ยนชื่อใหม่ อันนี้แค่หยอกเฉยๆนะครับผมโอเคงั้นเราก็ กินข้าวก่อนนะครับผม let's go โอเคนะครับทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จนะครับเราก็ไปซื้อน้ำมานะครับผมจากเซเว่นเมื่อกี้นะครับผมนั่นแหละ แต่เราก็ไม่ได้ถ่ายที่ในเซเว่นเพราะ คนเยอะเกินนะครับผมเออตอนนี้เราก็อยู่ในอะไรไม่รู้นะครับทุกคนดูดูดีๆอ่ะ มันขึ้นอยู่ นี่
ลิฟต์ครับ
ไม่ใช่ไม่ วันนี้พวกเราก็เหลือแค่สองคนนะครับคนที่เหลือก็ กลับหอกันหมดเลยเพราะอะไรบ้าง เพราะอะไร
วันนี้มีเรียนช่วงบ่ายครับบ่าย
ใช่ใบสามอีกแกก็เลยกลับไป พักผ่อนใช่ไหม
ใช่ใช่
ประมาณแหละอืมตอนเราก็จะเดินไปไหนเนี่ย
ไปห้องละหมาดครับ
เออไปห้องละหมาดผมเราจะไปทำอะไรห้องละหมาด
ไปกินข้าวแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอก
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาเองนะครับผมแล้วก็ไปนอนเล่นประมาณแหละ ไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่า เราจะกลับไปหอมันก็ไม่ได้เพราะว่า เราไม่มีเรียนบ่ายโมงใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออบ่ายโมงครึ่งเรามีเรียนเราก็เลยจะมาเล่นในห้องนี้แหละ ชิวๆแหละนอนไปก่อน ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วทำด้วย <laughs> นี่ไงนะครับทุกคนเราก็อยู่ในห้องละหมาดแล้วครับผมนี่เพิ่งเรา บังบ่าว ยิ้มตลอดเวลาเลยกดไลค์แล้วสองนิ้วเมื่อกี้กดไลค์กดไลค์แล้วเมื่อกี้อ่ะ
ฝากกดไลค์ด้วยครับ
อ่ากดไลค์กดไลค์กดไลค์ไปเยอะๆแล้วครับผมใช่ไหม
กด subscribe ด้วยครับ
ใช่กดติดตามด้วยแล้วก็แชร์ด้วยใช่ไหมเพื่อนเออใช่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 
เราดูคลิปดีๆจากบางยีครับ
นี่แหละคนเราต้อง support ไปอย่างนี้แหละ
ใช่
เออเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกนะครับผม นี่บรรยากาศฝั่งนี้นะครับ ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน โอ้โห ดูบรรยากาศข้างนอกครับผม เป็นไง มหาลัยมีดีจริง ไม่ได้ธรรมดานะครับผม ซึ่งเราก็อยู่ในห้องละหมาดเราก็ไม่ได้ทำอะไรสิเพราะว่าตอนนี้ก็เวลาสักประมาณก็ เออ ยังไม่ได้ถึงเองนะครับ ตอนเที่ยงนะครับตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณนั้นแหละเกือบจะเข้าแล้ว ช่วงวันแต่ไม่ได้เข้าอีกนะครับทุกคน เอ้ยอาจจะนานอีกเนาะกว่าจะเข้าช่วงบ่ายนะครับเราก็มีเรียนนะครับเดี๋ยวไปถามเพื่อนแป๊บนึงเรามาดูกันครับว่าเพื่อนเราอ่ะจะจำได้หรือเปล่านะครับว่าตอนบ่ายนะครับมันมีเรียนอะไรบ้างนะครับผม ไปเราไปเราไปถาม นี่นี่บาง ตอนบ่ายเรามีเรียนอะไร
มีเรียนความเป็นครูครับ
เอ้ยความเป็นครู
ดูหนวดก่อนครับความเป็นครู
ความเป็นครูที่เราสั่งความเป็นครูนี่
<laughs> จริงๆต้องโกนครับ แต่ว่าตื่นสายครับเมื่อเช้า
เออ อ่าเนี่ยเขาเขาเขียนอะไรวะเนี่ยสหกรณ์อัลอิสลามียะจำกัดอืมโลโก้ มีเท่านี้เองนะดูป้ายแสดง
ถ่ายวิวแล้ว
นี่ ห้องละหมาดนะครับนี่ ถ้าใครที่มาละหมาดนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับ หนังสืออ่านอัลกุรอานมีอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมเปิดน้ำกินอีกแล้วไอ้บ่าว
ใช่ <laughs> ไม่
เขาเคยเขาเคยเขาเคยเรารู้เรารู้โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราก็นอนเล่นในนี่ก่อนนะครับผมรอให้มันถึงเวลาละหมาดนะครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ไปเอาน้ำละหมาดนะครับก็เสร็จแล้วนะครับผมซึ่งเราก็เอา น้ำละหมาดเสร็จนะครับแล้วก็ ละหมาดเลย ต่อจากนี้นะครับ เราก็จะไปเรียนต่อนะครับ วิชาที่เราจะเรียนคือวิชาอะไรนะ
ความเป็นครูครับ
ความเป็นครูต่อนะครับผมเนี่ยเราจะเข้าสู่ระบบ ความเป็นครู แต่เดี๋ยวนะครับผมน่าจะเป็นที่ตึกครุใช่ไหมล่ะ
ใช่แล้ว
อ่าตอนเช้านะครับเราก็ไปเรียนที่ตึกตึกวิทย์ แต่ช่วงเย็นนะครับเราจะไปเรียนที่ตึกครุศาสตร์นะครับผมนั่นแหละ งั้นเราก็ เดินทางไปที่ ตึกครุศาสตร์กันเลยนะครับผมไป let's go
Let's go.
เออ ไป ทุกคนตอนนี้ผมก็ถึงแล้วนะครับที่ตึกครุศาสตร์นะครับผมดูนู่น ตึกครุศาสตร์นะครับสีฟ้านะครับทุกคนก็ดูเมื่อกี้นะครับตอนที่เราถ่ายบรรยากาศนะครับก็เห็นนะครับคือตึกครุศาสตร์นะครับมันสวยสุดๆละ เออมันเป็นตึกตอนที่เราเรียนนั่นแหละ
ใช่
เออแต่เราจะไปเรียนชั้นไหนวันนี้
อ่าชั้นหนึ่งครับวันนี้
ชั้นหนึ่งสรุปตึกครุศาสตร์มันมีทั้งหมดกี่ชั้นอ่ะ
อ่าสี่ชั้นครับผม
อ๋อสี่ชั้นนะครับผมแต่วันนี้เราจะมาเรียนชั้นหนึ่งนะครับก็น่าจะอยู่ พันนัว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เออ ไม่ธรรมดา แต่ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่าตึกครุศาสตร์เนี่ยมันจะถ่ายได้หรือเปล่า
เป็นวิชา
มันเป็นมันเป็นวิชาวิชาอะไร
ความเป็นครูไงครับ
ความเป็นครูอีกด้วย มันก็เลยเออไม่กล้าสักเท่าไหร่ที่จะถ่ายใช่ไหมล่ะเออ
ไม่กล้า ไม่ใช่อะไรนะคือแบบเราแบบ
เออ
คือเราเป็นครูใช่ไหมมันต้องให้เกียรตินิดนึงครับ
เออ เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละใช่ไหม
ประมาณนั้นครับ
ใช่ เราเป็นครูก็ต้องให้เกียรติ แต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้ถึงเวลาอีก ใช่ไหม ผมกลัวครับทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บรอดูก่อนนะครับ ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับถ้าถ่ายได้นะครับผมจะถ่ายให้ทุกคนดูนะครับบรรยากาศในห้องตอนที่เราเรียนนะครับ เออตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าที่จะได้ดู
นู่นห้องห้องที่เพื่อนไป
นะคันนู้นคันนู้นคันนี้นะครับผม เราจะเดินไป โน่มีเพลงซะด้วย มีเพลงซะด้วย เพลงก็ไม่ธรรมดาก็ตึงอย่างนั้นแหละตึงอย่างตึงในเพลง โอเค แต่เราก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับทุกคนเนี่ย ห้องนี้ที่เราจะมาเรียนที่มี ห้องสมุดนะครับผมที่ ห้องสมุดคณะครุศาสตร์นะครับเดี๋ยวเราถ่ายแต่เดียวนะครับผมเราไม่ โอเคนะครับทุกคน
ใช่ไหมถึงเวลาไปสอนเด็กจริงๆแล้วไม่ได้สอนสอนเกี่ยวกับโปรแกรม
ตอนนี้เราก็ เรียน วิชาความเป็นครูนะครับก็เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็ อยู่เนี่ยอยู่เพื่อนเรา
อยู่ข้าวครับ
อืม กินข้าวเมื่อกี้อะข้าวกับข้าวอะไรอะ
ไข่เจียว
เออไข่เจียวเอ้าอาริฟเรียนวิชาอะไรอ่ะ
ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารครับ
ห้องหนูอ่าว่าแล้ว
ความรักก็เหมือนข้าวไข่เจียว
จบแล้ว
ทำไมครับ
แล้วแล้วแล้วคนไหนที่ไม่เรียนอ่ะตอนบ่ายอ่ะ
ผมเรียนบ่ายสามครึ่งครับ
อืม แต่ต่อจากนี้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผมจะ ไปไหนต่อนะครับผม คิดไม่ออกแล้ว ในเมื่อเราก็เรียนเสร็จแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อนะครับทุกคน เออนั่นแหละเออขอน้ำหน่อย พูดมากจนอยากกินน้ำเลย
ผมอยากเพิ่มความ เซนเซอร์เลย
อืม โอเค เดี๋ยว ค่อยมาคิดตัวเดียวนะครับว่าเราจะไปไหนต่อ คิดไม่ออกจริงตอนนี้โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ที่หอแล้วนะครับทุกคนเมื่อกี้นะครับผมก็เพิ่งเรียนเสร็จนะครับผมซึ่งตอนแรกนะครับผมกะว่านะครับจะถ่ายนะครับตอนที่ผมเรียนวิชาความเป็นครูนะครับแต่ผมไม่กล้านะครับทุกคน เพราะว่าอืมนั่นแหละวิชานี้วิชาเดียวนะครับผมไม่กล้าถ่ายนะครับผม เอ่อผมกลัวนั่นแหละเพราะว่าผม ไม่เคยถ่ายด้วยวิชานี้นะครับทุกคน เพราะว่ามันเป็นวิชาความเป็นครูด้วยไง ผมก็ต้องขอโทษทุกคนณจุดนี้ด้วยนะครับผมที่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับ แล้วก็เมื่อกี้นะครับ เราก็อยู่ที่มอใช่ปะแล้วก็หลังจากที่เราเรียนเสร็จนะครับ เราก็ออกมาอยู่คุยกับเพื่อนอีกสามคนเมื่อกี้นะแค่แป๊บแค่แป๊บเดียวเองนะครับ ทุกคนหลังจากที่ผมคุยเสร็จนะครับ ผมบอกว่าผมจะไปไหนต่อนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมไม่รู้อ่ะว่าจะไปไหนต่อคือมันไม่มีไม่มีที่ที่จะให้ผมไปนะครับ ทุกคนเพราะว่านะครับปกตินะครับ ทุกคนถ้าในมหาลัยนะครับ ตอนเย็นนะครับ ช่วงเย็นๆนะครับ พวกเราก็จะมาเล่นฟุตบอลแล้วไม่ก็ฟุตซอลประมาณนั้นเลยนะครับ ทุกคนแล้วไม่ก็ตะกร้อนะครับ ซึ่งผมก็ขอโทษอีกรอบหนึ่งนะครับ ทุกคนเอาเอาไว้โอกาสวันหลังนะครับ ทุกคนที่ผมจะถ่ายตอนที่ผมเล่นกีฬานะครับ ว่าตอนเย็นนะครับ ผมจะเล่นกีฬาอะไรบ้างนะครับ อันนี้รอดูนะครับ ทุกคน โอเคไหนๆแล้วก็มาตัดจบเท่านี้นะครับ ทุกคน วันนี้ผมก็จะต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับ ทุกคนผมอยากให้ทุกคนนะครับ ช่วยกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทุกคน คือขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ที่ช่วย support ผมนะครับ ผมไม่อยากจะโม้อีกนะครับ ทุกคนคือทุกคนแบบ เออ นั่นแหละ support ผมแบบเต็มที่จริง ๆ นะครับ ทุกคน โอเค งั้นถ้าทุกคนอยากให้ผมอ่ะทำคลิปอะไรนะครับ ในโอกาสหน้านะครับ ก็คอมเมนต์มาได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ทุกคน วันนี้นะครับ เราก็จะมาจบเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน นี่ทรงใหม่ของเรานะครับ ที่เราเพิ่งตัดนะครับทุกคนเป็นไงหล่อแหละหล่อกว่าเดิมหล่อกว่าทรงเก่าอีกนะครับ เออ โอเค งั้นไปละ let's go ไป